ทอดปลาทูมื้อนี้ทอดปลาทูจ้าทอดปลาทูกินกับตำบักแตง อาหารง่ายๆของวันนี้ ทอดปลาทูเฉยๆนั่งตะก้างกินก้างเสีย
นี่เลยซื้อปลาทูมาบดสั่ง
ท่านประธานใหญ่
สวัสดีครับพี่น้องครับไม่ไงแดงเฮ็ดหยังสู่กินน้อมื้อนี้
ตำบักแตงยังว่าตำบักแตงทอดปลาทู
ปา ดอาหารธรรมดาที่สุดแสนจะธรรมดา ปาดทอดปลาทู
แม่น
ต้มไข่ ทอดปลาหมึกตำบักแตงบานี่ปาด อาหารบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องครับ
นี่ล่ะมันจังแซ่บ
เงี้ยตัว ธรรมดา แต่ว่าเลี้ยงชีวาเรามาจนแก่เฒ่าพูดแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ จะสดได้ยี่บ่
เออเอาให้มันสดได้ได้อตำบักแตง
เป็นตาเอ็มแท่นี้ฮะ
<laughs> อย่างนักไปทั้งเข้มเลยได้เจ้าเฮ็ดแนวกินกูมื้อนี้
เนี่ยมันสดได้กับน้ำในถังนี่ไม่ใช่หรอ
อืม
<laughs>
แซ่บแล้ว
กินยามใดก็เข้มเข้ม
กันเข้มน่ะค่อยแซ่บรวดนะ
อืมข่อยน่ะบ่กล้าเว้าซื่อ
นี่ก็เข้มแล้ว ค่อยบ่ได้เอายางหัดปากเจ้าไว้เด้อ สิบ่กล้าเว้าจังได
ๆบ่กล้าเว้าแล้วคันตีแน่ก็ว่าสิเครียดให้ข่อย ก็ว่าสิบ่เฮ็ดแนวกิน <laughs> สู่กินอีกล่ะ
บ่เครียดดอก แต่ว่าหากบ่ได้กินอีกเท่านั้นล่ะ
อืม ข่อยก็เลยกำกืนฝืนทนเว้าว่าแซ่บซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้
กินอยู่บ่นี่ฮะ สักเป็นหยัง
จ้าจ้าแซ่บคือเก่าพี่น้องครับ
เว้าดูเด้
<laughs>
จดเข้าบ้านเลี้ยวเด้
โอ้ยตำบักแตงแล้วมาเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องคนนะปาด มามาพี่น้องมากิน มามาเข้ามายาย พี่พี่เตี้ย
มาเลยมาเลย
มามาเข้ามา ได้เวลาอาหารเช้าพี่น้องครับ ทอดปลาทู
ทอดปลาทูก็ไปซื้อปลาทูเปียมาได้เจ้า
<laughs> เกิดพี่น้องครับคู่มือ ผักกระแพงแพงก็ให้แพงเขาเจ้าให้มันแพงโลด <laughs> ให้ผู้ขายได้เงินหลายๆ
เออกินข้าวกับตำบักแตงมาเด้อพี่น้อง ตำบัก แซ่บอยู่
อืม
เอากินแซ่บอยู่แปะเข้มว่า
ใครอยู่บ่เข้มบ่ได้มื้อ
มันแม่นย่านมันเข้าป่าบ่เนาะ ใส่บักพริกซีหน่วยพุ่นเด้อตำบักแตง บุษโลเฮ็ดหยังก็แล้วอยู่นี่
จี้บักพริก
กิ้วพี่เฮ็ดหยัง
จี้บักพริก จ้ำน้ำปลาแล้วก็หักบักหักบักพริกใส่
บ่เอาคือกินง่ายอยู่ง่ายแท้ ว่ามันพ้องง่ายแล้วมันไปให้ง่ายก็พ้องอีกบ่จัง
อืม
พวกแม่พี่น้องกี้บักพริกสิกินกับน้ำปลาว่าซ่าน
พุ่นน่ะคำใหญ่ๆ
คือบ่สด
ติ๊บเขาเบิดติ๊บหนึ่งก็โลดคำ
สดบ่ได้น้ำมัน <laughs> คอยรู้ดีว่าน้ำมันสดบ่ได้
สดอยู่ ไก่สีเข้าจังสีสด
ยายย่านเผ็ดยายว่าสิเซาจั่งสิสดว่าซั่น
กินกับหยังก็แซ่บว่าแต่หิวว่าซ่านสโลแกนแม่นแม่นอีหลีครับพี่น้องครับ พี่แม่ครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จ้าจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย